ที่เห็นสีเขียวอ่อนโดดเด่นนะคะ ไม่ใช่เขาเป็นโรคนะคะ หรือว่าอ่อนมาก อันนี้ไม่ใช่ค่ะ เป็นกล้วยว้าค่อมนะคะ ว้าค่อมที่ด่างมิ้น ด่างมิ้นก็คือสีด่างที่ออกเขียวอ่อนค่ะทุกคน สวยออร่ามากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ว้าค่อม ด่างมิ้นนะคะ กอนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมิ้นหมดเลยนะคะ สีสวยๆค่ะ จะไม่ขาวโบ๊ะ แต่ออกจะเหลืองก็ไม่เหลือง เพราะว่าพอโตขึ้นมาสักนิดนึงเขาก็จะออกเขียวค่ะ เขียวอ่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยไหมคะ ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ บางคนไม่แน่ใจว่าตัดทิ้งหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ ว้าค่อมมันค่อนข้างเตี้ยนะคะ ก็เลยน่าปลูก แล้วก็มีผลด้วยนะคะ แต่ว่าผลจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะทุกคน ก็ลองหามาปลูกกันนะคะ สำหรับคนไม่มีปลูกประดับสวยๆค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ